วันนี้วันที่5กรกฎาคม2 5 68เป็นวันที่66ที่ข้าพเจ้านายเสริมสุขแก้วเขียนขอถวายเสียงสวดสัธยาพระสูตรพระปริตนและมาต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเลิกได้มีสมาธิจดจอ่อและขยะพันชนะในบริสุทธิ์อย่างต่อเน,นื่อง้วยเทอนหนึ่งบทกาับพระรัตระใจ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาทีมีสวากขาโตภะคะกขวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังคโฆสังฆังนามามิสองบุตบูชาพระพิณพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิดังปานิพุธโต กุณธรามโนธานิปารมีติติสสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังขังสังฆตัวปูเชมีรันตนาตะยังธรรมังจารามีโสตินาสามบทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอตัตตะคจตูเทวดาสัทธาม,มังมมนีนาสัสาสุนันตุสาคาโมขาทางสาเคกาเมจะรูปิคิริศิขราตาเตจันทริกววมานี ทีเบระเจะคาเมตารวนาคาเนคีขาวทุมหิเคเตปุมาจะยันตุเทวชนทวิสเมย์จะาคันทัพนาคาติดทันตาสันติกิยังมณีวจนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวนาการออยัมพทันตาธรรมสวนาการออยัมพทันตาธรรมะสวนาการออยัมพทันตาณโมตัสสาภะขวโตุวรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสี่ห้าบทสวดไตรสระคมปะทะพุทธังสระนังคาชามีธรรมังสระนังคาชามีสร้างคังสระนังคาชามีตูติยัมปีพุทธังสระนังคาชามีตูติยัมปีธรรมังสระนังคาชามีตูติยัมปีสร้างคังสระนังคาชามี ตาติยัมปีพุทธังสระนังคชามีตาติยัมปีธรรมังสระนังคชามีตาติยัมปีสร้างคังสระนังคชามีหกบทสวดสักกิริยาคาถานาถิเมสระนังอัญงพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหโนตุสัพพทานาถิเมสระนังอัญญทมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหโนตุสัพพทานาถิเมสระนังอัญยสร้างโคเมสระนังวรัง เอเทนะสัจวัชนเชนะโสติเมหโหตุสภธาจุดบุตรส่วนติลปนาคมาคาถาพุทธังนเมรัตนาพูตาสรงกิตจิตตังธรรมังนเมรัตนาพูตาวิสุทธิสารังสังขังนเมรัตนาพูตาสิทธิติเอตังนภเมติรัตนังรัตยาวหังสัมมาสัมโพสิจวิเศษสภูตังอัญโยยังกุตัญญูโยควาสวาตังอสมิตยังหิบิเทวะยะธาติตันเต เอกังวินาเตตีดัเสสวรมพเวนะโดยเกจกทาจิจัเจเรนปธาตูภูตังคัมพีรายาวิเศยังอธิษฐานสร้างวินยูหีปนิชจเตหีวิชันชรุปังโรกัมหีเกหิจิกะตาอยู่ปะดาภนียังเกสันสุสุติวิธีตางพุนกายตายะนาเมหีเยาวะชนะตายาสุวติยามปีสมุปัสสตังมนาสีสุภัสสาทัานังปุญญาสิการรมารสุตสมุตถาภูตังถูกฆ่าปัมุจนาบุคขาสารนังคตานังปูชาระเฮสุปรมังอภิปูเชเนยัง นิพพานาฉะเกเรยาจุปสิทธะสัตถังสัมมากะเรสโมสวิติจจะสาธุหิอถุกะเรสุภาเวนิยังปาเนหิจจะปิสระนังขะมติยเมวะตัสมะหิตังเตระตนังสระนังขะธรรมหะนัตถินติวังคะเนสูนามัสสมานาปูเชมาจจะปิสมะตังปสุปะสจิตตาจตานุฉะเยาสัทถาตาจะอุญเยนาตถาสุกเตสสุขะปเวโมเตเชนาตัสสะจธาปิอุสุวติโหตุ โยเจธาธรรมวินามปีพหานาภูโตโรกุตระภิสมโยนิยะโตสุพุชังตัสโซปนิสยะจายายัมปีโหโตวัตถุทเยปริจโตสุภาตการโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะพระราประกาศโทสามังวพุโตสุขโตวิมุตโตมาราสสปัสสาวีณโมจะยันโตปาเปสีเขมมังชนตังวิเนยยังพุทธังวรันตังสีดาสานามมี โรกาสานากัจาวินายะกันจาตันตชัสซาเตชะสิทธิหุนตูสภัทตราจาวินาสเมนตูธามโมชโยจูวัตสัตว์ตูสัตเศสีโรกาสารวิมักขังนิยานิโกธรรมราสชาลีซาดาบุโคสนิกโรสุจินโนธรรมวัรันตังสีรสานามามีโมหะปาราทังอุปันตะตาหังตันตชัสซาเตชะสิทธิหุนตูสภัทตราจาวินาสเมนตูสัทธรรมะเสนาสุขตานุโยโค โรกสัสสปปุก,กะเระเฉเศตาสันโตสยังสันติขย,ยกสกุโฌสวัคขาตธรรมมังวิธีทังการโอตีสร้างคังวรันตังสีตัสสะนามามีพุทธารูทางสมรดีนตติติงตดเตสะสะเตชะสิทธิหุนตุสพันตาราจาวีนาสาม,มียนตูได้บทสวดโมกัอธาธา์อัตคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธรรมมาสา,า,สา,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 สาสวาคขาตสซวะเต,ตนิธา นโมมหาสังขสัพพีวิธีติติโนนโมโอมาตยารัตสารัตานาจัสสัสทุกังนโมโอมากาติตัสสะัสสาวัตุตยัสสปีนโมกาลาปภาเวนะวิขจุปัฏฐวานโมกาดาลภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานโมกาดาสาเตชะะวิธิมีโหมิเตชะวาสิบบทส่วนมหาสมัยสูตร เอวามเมสูตังเอกังสัมปยังภควาสาเกสุวัตติกปิวัสิมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนาสัตทิงปัจมามเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาวาอรหันเตหิทัาสัหิจโรกท้าตุหิเทวตาเยปุเยนาสริปิตาหอนตตภักควันตังทัสนายาภิกขุสังคันจาอาตโคจตุนังสุธาซาลิกานังเทวรังเอตาโหสีายังโคผัวาสาเกสุวัตติกปิวัสิมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคนา สาทิงปัจมัตเตหิปิขุสเตหิสะเพหิวะอรหันเตหิท้าสิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปริตาหุนติปัจขบตังทัสนาญาปิขุสังขันจะยันโนนามายาปุเยนะปัจขบเตงุสกขเมยยมะอุสรัมิทวาปัจขบตุสันติเกปัญเจคาธาปัเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามาพระวาอุริโสสัมมัญจิตังวาพาหังประชาเดยยาประชาติตังวา อาหังสมิเชยยาเอว่ามวาสุทาวาเซสุเทเวสุอันตริตาภควโตประโตปาตุระหังสุอัตคูตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกามันตังกิตาคเอกาเทวตาภควตโตสติเกอิมังคาทั้งอภาสีมหาสมบูปาัสมิงเทวกายาสมะขตาอาฆาตมหิมังธรรมะสมัญทากิตาเยวะอวสังคันตี อัตคุบปราเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาทั้งอภาภาสีตถาภิกขุสมาทาังชูจิตังอุจโนอุชุมะก,กังสุซาราทินวาเนตานิเคนทวาอินทิยานิรักขติปันติตาตีอัตคุบปราเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาทั้งอภาภาสีเจตวาคีดังเจตวาปริคังอินทาคีดังโอหะจามาเมชาเตจันติสุธาวยมาราจักขุมาตาสุทันตานสุสุนาคาตีอัตคุบปราเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาทั้งอาภาสี เยกิตปุตังสารังคตาสีนาติกามิสันติอภายาภูมิงหายามนุสังติหังเทวะกายังเปรตสันติติอัตควะภคะวาพิกูอามันเตสีเยุูเยนาพิกเวทาสุโรกธาตุสุเทวตาสันิปติตาหุนตีแตถาคตังทัสนาญาพิกูสร้างคันจะเยปิเดภิกเวอเฮสุงติตรรมถนังระหันตัวสัมมาสัมพุทธาเตสมปิภคะทนังเอตระมะเยวะเทวตาสันิปิตาอเฮสุง เสยยะทาปิไม่ห่างเอตระหิเยปิเทปิขเวภเวสสันติอนาคตมัทนังกระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะกัตตังเอตระมะเยวะเทวตาสันิปตตาภวิสันติเสยยะทาปิไม่ห่างเอตระหิอจิขิตสัมมิทิขเวทีวะกังนามามีอิติิตสัมมิทิขเวทีวะกังนามามีเทสิสัมมิทิขเวทีวะกังนามามีตังสุนาถาสาธุการมราสิกโรถาภาสิสัมีที เอวัมปัเตติโคเตปีคูปะกวาโตปัญจัตโสสุมปะกวาเอตตะเทโฌาสีโลกัมนโนกัสสิมิยถาภุมาจัจจสิตาเยสิตาคิริคภพรังปะหิตตาสมาหิตาปุทโศห้าวันรีนาโรมาหังสาภิสัมวุโนโอทาตมะนาสาสุทาวเวดสัมมานาวีราอิโยปัจเตยตวาวาเนกาปิรวัฒเวตาโตอมจิสธาสวะเกศาเสนิติเทวากายาพิกันตาเตวิชราพิเขว เตจะอตามคตงสุตวาพุทธาศาสนังเตสัมปัตตะโหยนัอนุศาสนังอัปเกสตามาทคุงสหัสสังสัสติงสตังเอกสหสนังอาสสกุอัเกนธมคุงทิสสภาพุทธาอหุงตัญจาสภาอภิญญายะววกิตวานาจักกุมาตโตมจสทาสวะเสสะเะเตเทวากายาภิกันตาเตวิชาภิกขเยโวหังกิตติสสะกหิอโรปะโสสาสหัสสวายคขาูมากาปิรวัวา อิทธิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสัสินโมทามานาอภิกรรมภพีโกนางสมิติงวันนงจะสาหัสซาเฮมะวตายาค้าหนัตวันนิโนอิทธิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสัสินโมทามานาอภิกรรมภพีโูนางสมิติงวันัางซาตาขีราติสหัสซายาคาตนัตวันนิโนอิทธิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสัสนโมทามานาอภิกรรมูพีโกนางสมิติงวันังอิเจเตโซตาสหัสซายาค้าตนตวันนิโน อีที่มันตัวชูตีมันตัวว no ัน wrote, นาวัตุยาสัจสโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวรังเวทสามิตรตาปัญจัสตายาฆ่าตัตวันิโนอีที่มันตัวชูตีมันตัววันนาวัตุยาสัจสโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนังกุมพิโลราชัยโกเวปุราสานิเวสนัางอีวรังสตาสัสสังยากนังประดาสติกุมพิโลราชัยโกโซภะค่าสมิติงวนังอุริมัญจาทิสังราชาทตาราโทภาษาสติ กานทัพพานังอธิบติมหาราชายาสสีโซโปุตตาปีตัสสาปะหาโวอินทมานามหาพระราอิทธิมันโตโชติมันโตว,วันนามัตโตยาสัตสิโนโมทามานาอภิกรม,มงพีโคนางสมิติงวันนางทักขินันจาทิสังราชาวิรุนโหตัสสัสติ ภูมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัจสีโซ,โซปุทตาปิตัสสาระหโวอินทามานามหาภราอิทธิมันตูชูติมันตูว,วันนาวตัวตูยัสสิโนโมทามานาอภิกรมูอีกคู่นางสมิติงวรนัง <c oughs> อาษีมันจาที่สังราชาวีรูปักโ้ปัสสะสตินาคารังอธิปติมหาราชายาสสิโซปุตตาปิตตสาปะหะอินทามานามหาภราอิทธิมันตชูติมันตว,วันนาวตวยาสัสโนโซมทามานาอภิกรรม,มุมมมอุตตะดันจ่าที่สังราชากุเวโตตัสสะสติ ยักานางอาทิปติมหาราชายาสัตสีโซปุตตาปีตัสสาระหาวอินทามานามหาพราอิธิมันโตชูติมันโตว,วัดนาวโตวยาสัตสิโนโมทามานาอภิกม,มุงพีคู่นางสมิติงวันนางปุรีมาทิสังทตาตุททากีเนนาวีลุนหะโกปัชีเมนาวีลูปะโกกุเวโลอ,อุตรังทีสังจัตตารเตจมหาราชาสมัมมตจโรทิสทัทธรมานาอัตทั้งสุวรเกาปิรัตเว เตสังมายาวิโนทาซาอากูวันจาทิทาสธามายากูเกนตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเโทจากินนุมันทูนี่มันถูจาาปานาโทโอปาวัญโยจาเทวสุโตจะามาตริจิตตเซโนจ่าคันทัพโพราโรราชาชโนสาโพอากูปัญจาสิโคเจวติมพรวจาศาเอเตจันเยจาราชโนคธปชาราชูพี โมทามานาะอภิกรมโงพีคู่นางสมิติงวันังอัธาคูนาภาษานาคาเวสนจาจากาักสกากัมพรัสตาอาคูปยาคาสหญญาติพียามุนาธาตารัตจาอาคูนาคายาสัตสีนเอราวันโนมหานาโคสภปคาสมิติงวันัง เยนะคาราชสหัสาหรันติธิพาทิชาปาคีวิจักขู่เวหายาสัตติวราชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอาภาโยตธานาคาราสนมาสิสุปนาโตเขมกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสุวรรณสราหุปุถังชีตาวริหัตเทนะสุวรรณอุสาติตาปัตรวัสวัตเซเตอิติมันโตยาสัตสิโนการากัญชามหาภิสมาอสุราธารเวขัสาเวปาจิตติสุจิตติชะมหาราโทรมุจีสหัสตาปริพุตตานัง สัพเพเดโรจานามากาสันิบาพาริงเซนังราหูพุทธภาคะมงสัพยโยธานีผัดทันเตภีกู้นางสัมพิทิงวันังอาโปจัตเทวาปฏิวิจัติโชวโยตธาคะมงวัตุนาวัตุนาเทวาสมบูชจัจจสัสหะเมตตากรากาจิกาอากูเทวาญาสัชสิโนทาเศธีทัสทากายาสัพเพรตวันนิโนอิทธิมันโตชูติมันโตวัตนาวัตุญาสัชสิโนโมธามานาอภิขะมุงภีกู้นางสัมพิทิงวันัง เวียนทูจาเทวะสหริจจะจะมาอยู่เทยามาจันทสุปปาริสาเทวาจันทามกุปรากิตาสุยสุปปาริสาเทวาสุยมาคุปรากิตาอักขตานิปรากิตาวากูมันวะหักาวัสุนังวาสุเสโทุสกุปข้าปุรินเโทุอาเสธทัสตากายาสภีรตวานิโนอิทิมันโตชูติมันโตูวันเนาโตยาสัสสินโมทามานาอภิกโมอิกุนังสมิติงวันังอถทาคูสหภูเทวาะฉะวากิวาริวะอริสกาจโรราชาชาอุหมาภุประสิโน วัฎนาสาธรรมจะอจิธาจะอเนชกาสู้ไดยะนุจิราอาคูอาคูวศรนสีโนทาเสถีทศทากายาสพีนตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนามันโตยาสัจสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนางสมิติงวันังสมานามหาสปนามานุสย์มาสุตมา กิทาสุจิกาอากูอากูมโนปุจิกาอทาคูฮัโยเทวาเยตโรสวัสิโนปาราคามหาปาราคาอากูเทวาญาสัสิโนอาเซธีทัสทากายาสเพเดตะวันนิโนอิทิมันตชูติมันตวันนาวัตุยาสัสิโนโมทามนาอภิกรรมุบีคู่นางสมิท um ิงวันนางสุกากรุมห้าอนาอากูเอคาซาสหะโอทาตะไครห้าปามโมฆาอากูเทวาวิจักคนาสถามัตตาหรักชามิสกาจยัสิโน ทารยังอาคาปจุโนโยติสาวิวัสติทาเซทีทัสทากายาสภีนัตวานิโนอิทิมันตุชูติมันตุวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมิติงวันังเขี่ยบิดาดุสิตายามากัตถกาจยัสิโนสภิตการามาเชิท้าเฉดิมาจะอาสาวะนิมาติโนอาคูอาธาคูปะเรนิมีตาทาเซทีทัสทากายาสภีนัตวานิโนอิทิมันตุชูติมันตุวันนาวันโตยาสัสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมิติงวันัง สัทเทเทเทวะนิกายาสพินตวันนิโนนาวันวายเยนาอังจุงเยเตเตสจิตาสหะ พุทธาชาติปักขกลังภคตตานามาสว่างทักขกโมขะตระหนาคังจะทังสิตาสิตังสุปรมาปรมาตโตจาพุทธาอิทิมาโตสหะสั่นนังกุปารอติโสจาสุภคาสมิติงวันังสหัสภามาโรการังพมหภาพันนิตติอุปาปโนชูติปโนพิสมากาโมยาสัสสิโสแลเทถาอิสราอากุปันเกกัตวาติโนเตสันจามัจจโตอาคาหาตุปปะริวาริโตเตจาศภีอภิกันเตสินเทเทเวสพภระมเกมาราเซนาอภิการมิปัสสะการสะวันติยัง เอธาคันาพาตาราเขนันพาตุมาถูสะมันตาปเรวาเดธาโมกุปกุจโกตินังอิทิตฐะมหาเสนโกกันหาเสนังอภิษยิอานินาตาธรรมะขจาสนักตะวานาภีระวังยาธาบุจโกเมโคทนายะตุสวิปุโกตธาสุปจาวาติสักโยยังวเสจันจาสศพังอภิญญาญาบากิตวานาจักกุมาตโตุมจีสัท้าสักกีสัสเสเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนะภีขาโเตีจ่าตามังคารงสตวพุทธาสัสนัง วีตาราเขหิปักามุงเนสังเรมาปีอินเสยุงสัพเพวิสังขามาพยาติตายาสันสินโนมวัติสหภูเตหิสวัฏกาเตชเนสุตาอัติสเบิดบทสวดมังคาสุตังอาศัยวนาจาภาระนางปาติตานณจ่าเสวนาปูชาจปูชนียานังเอตมังคารุตามังปฏิรูปัตเวสาสุจาสุปูเพจากตะตันอยู่ตาอัตตาสัมมาปณิธิจ่าเอตมังคารุตามัง พาหุสัจจะสิปัจจะวินโยจะสุกิโตสุภาสีตาจายาวาจะเอตมังขรุตมังมาตาปิตตอุปัฏฐานังผุทธาราสัชังขะโหรากุราจกรรมมันตาเอตมังขรุตมังทานันจธรามาจะรย้จะยาตกรานันจาสังคะโหอนาวัชานิกรรมานิเอตมังขรุตมังอรติวีรติปาปามัชปนาจะสัญญโมอปมาโทจทรามสุเอตมังขรุตมังคาระโบจะนิวาตัวจาสัตุติกตันย่ตากาเระธรรมะสวนังเอตมังขรุตมัง ขันติจะโซยัตจะสตาสมะนะนัญจาทัสนังกาเรณธรรมะสะขาชาเอตมังคาุตตมังตโปจะปภาพมาจเรยนจะอริยสัจนะทัสนังนิพพานาสักดิยาจะเอตมังคาุตตมังพุทธัสสารุกะทรเมหิจิตังยัจสะธรรมปฏิอโซกังวิเดชังเขมังเอตมังคาุตตมังเอตาริสานีกัตตาวะสัพพะปัตตาจิตาสภาโสทิงขัชันติตันเตสังมังคารุตตมันที่สิบสองบทสวดรัตโนมัติ ยังกินจิตวิทางอิทาวาหุรัางวาสาเคสุวายังราตนาปานีตังนั่นองสมังอธิตะทาคเตนะอิทามปีพุทเทรัตนาปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีโหตุขะยังวิรัคังอามาตังปานีตังยัสสะสมนะสมุนิสมะหิโตนาเตนะธรรมนาธรรมติกิจจิอิทามปีธรรมีราตนาปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีโหตุยภูทเสโทปาระวิทัชีสุจริงสมาธิมานตะเรมานัมมาหุสมาธินาเตนะสมุนนาวิชติ อิทัำปีทมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีหตุเยปุขะดาอัฏฐะสตังปัสสัทธาจะติเอตานิยุคานีหุนติเตทักขิเนนะสุขัสสาสวากาเอเตสุทิเนมะหะราณีอิทัำปีสังเครัะตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีหตุเยสุปยุตามารสาธรรมเฮนะนิการมิโนโคตมัสซาสนามีเตปฏิมาตังอัปมตังวิไคหะรัฐามุธาเนปุจิงพุชามานาอิทัำปีสังเครัะตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตีหตุ ขีนังปูรังระวังนาฏิสั้นผวังวินัตตาจ่าจิเกบพระบิดสมิงเตขีน่าพีชาวิรุณหีชั้นทานี้พาติทิรา,ายายามปาติโปอิทาปีสร้งางเคราตตรังปานีตังเอตินสัจ,จินสสวติหตุวสิบสามบทสวดธรรมบทศาสวัตอัตาหาเวชิตังเซโยอยาจยยาอิตราปชาอัตตาทานทัสสาโพทัสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวราคันทพโพนามาโรสาภาโมนาะ ชีตังอปาชีตังการียาญาธาโรปัจชันตุโนสิบสี่บทสวดเก็บปุตสูตรหาสีตามิทังเตนาภควตาชาตาปัสตาอรหตตาสัมมาสัพพุทเถนะเอธาตุมเฮมะอนุสเวรมาปรมามานียมะอิติการียาญมาปิตากระสับปัฏานีนะมาตากะหิตุมานายะกกาหินามาอากาปริวัตเกเรมาทิฏฐิตักขันติยามาพะพรุปะจายามาสมโนโนคขรุยาธาตุเมหิอัตนาชาเรียญาธา อิเมธมาอากุสะราอิเมธมาสาวัชชาอิเมธมาวิโยคราหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาอหิตายาทุกขายาสังวัตันตีอัฏฐตุเมหิปัจจะเยยาธายาธาตุเมเหอัฏฐนาชาเียาธาอิเมธมาากุสะราอิเมธมาอนาวัชชาอิเมธมาวิโยปัสสทธาอิเมธมาสมัตตาสมาตินาหิตายาสุขายาสังวัตติอัฏฐตุเมหิอุปัสสะปัจจะวิทัตยาธาติสิบห้าบทสวดอุปนิยอสูตร วันนี้จะตีชีวิมาปะมายุงชาลุปปาริทัสสะยสัตินานาเอตังมะใดในเปกขาโนมุญญาณิการิยาสุขาวาหานิอภุริยสติชีวะปะปะมายังชาลุปปาริทัสานสันติตานาเอตังพะยังมะใดในเปกขาโนโรกามิสังปะชาให้สันติเปโขโยธากายณะสังยมวาจะยัติยัติทัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะโนปะกรติปุญญงธรรมโมเวระคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขวามหาติ เอจาริสังโซธทำเมีสุจินีนัทถุกติณขจารีธรรมจารีสัพเพสังขาราอธิจารียะธาปัญญายาปจติอธาริปินตติทุกขีเอสัมมคูวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายาปจติอธาริปินตติทุกขีเอสัมมคูวิสุทธิยาสัพเพธรรมาราตติยะธาปัญญายาปจติอธาริปินตติทุกขีเอสัมมคูวิสุทธิยาสิบหกบทสวดอภนณักชาโร อปันากัตถะเมเกทูติยังอะหูตกิีกาเอธาธันดยะเมธาวีตังขาดเยะอปันากังภาหุเวสนังยันติปภาตานิวานิจจาอราบุคเจตยานิมนุสสยพยาตจิตาเนตังโคสระมังเคมังเนตังสระมุตตะมังเนตังสระมักมัสภาทุกขาปมุจติโยจ่าุทธัญจาธัมมันจาสังคันจาสรังขะโตจัตเตริอายสัจจานิสัมาปยาญาปสติทุกขังทุกสมุปาทังทุกขะจ่าตักไกมังอรลิจจาจักอัทังขีกังทุกขุสะบานิมัง เอตังโคสรนังเขมังเอตังสรมุตตะมังเอตังสรมะคามาสภาทุข้าประมุติจตีสิบเจ็ดบทสุดพระเทกรัตตคาถาอิิตังนันวะขเมยานาปติกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาท่าตีตมปะฮีนันตังอปะตันจะอาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปันจะโยธรรมังตถาตัถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตาวิธรรม,มานุภูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงีนย,ไม,นยไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจำริญทนเรื่องให้ปลูปองเถิดอาเชวากิตตมาตาปังโกชัญญาปะรานาสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนัหิโนสังคดานเตนะมาหาเสนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียดกับมัจจุราชผู้มีเศษอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามตันตีทางตังเวพระเทกะรัตโตติสัตัวอจิคเต,เตมมนีตีรามุนีผู้สงบย่อมเรียบบคุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทางกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีจะเจริญ้วยระการชนนี้แลยสิ 18. บแปดบทสวสดปิหะกเปะกะาทะชาาธาราธรมโมหิฉรังอาราติโตเรามีความแก่เป็นธรรมราจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ อาะยาที่ทำโมหิพระยาทิงอาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรมรมดาจะลวงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้รมรณะโมหิมรณงอาติโตเรามีความตายเป็นธรมรมดาจะลวงผลความตายไปไม่ได้สเพียิเมปิม,ปมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพันพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกมมสโกหิกัม,มาทายาโทกัม,มายโยนีกัม,มาพันธุกัม,มาปฏิสารโนโณ เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย <c oughs> <c oughs> อย่างกมังกัดดิษามีกันด้อย่างว่าประกังว่าตัดสะทายาโทภว,วิษามีเราทํากรรมอันรดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหางปจัจเเวคิทพังเราทั้งหลายก็มีอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน สิบเกา้าบุตรสวเทวตาอุยโยชนะคาถาถูกคาปัตตาจะนีิถูกคาพยาปัตาาาปตาจะนีิพยาโซกับปัตตาจะนนิโซกาโหตูสัพเพปีปาริโนเอตตาวตาจะอมเหฮหิสัมปทางปุญญาสัมปทางสาเพเทวานุโมทันตูสัมปสิทธิยาธาดังททันตูสัทธายาซีดังรักขตุสัพพทาภะวนาพีรตาโหตูคาัชาตุเทวตาคตา สาเพพุทธาพระปัต,ตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนารักข้างพันธามิสัพพโซยี่บบทสวดเทวตาปฏิทา,าคาถาท่านธรรมยังปฏิาาาทาคาถาโยปพนามาเซยา่าเทวตาสันติวิหารวาศินีผู้เปคะเรโพธิคเรตะหิงตะหิงตาธรรมมาธาเนนะวันตุปูชิตาสทิงกรลนเตถาวิหารมันเร เอราชมัชฌานวกาจาพิขาวุารามิกาธารปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิฆามาจิอิสราสาปานาภูตาสุตาพระวันตุเตชาราปุชาเยปิจัรสัมผวาสร้างเซธชะตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมรังปฏิจเตสาเพปิทุขสาการตุสรสร้างขายังท่าจุจีรังสตังธรรมโมธรรมัตธาราจัปูุขราสร้างครัห้ตุสมัครคว ถ้าอยากจะหิตาอยากจะอัมเหรักขตุสัพธโมสัพเพปีธรรมาจาริโนวุทิงสัมบุบาเยยามะธรรมอริยปเวติเตยี่สิบเอ็ดบุตสัพพติธนคถาท่านธรรมยังปฏิิธนาคธายุปนานามาเซนอุญญาติสีธานิกาตัสะยันาณิกตานิเมเตสัญจาภักิโนโหตุสัตตาันตาปนามากาเยปิยาคู่นาวันตาจะ ไม่ห้างมาตาปิตาทายโยทิธาเมตาปตาวิทาวาอันเยมัชตเวรินโนสัตตาทิถต,ต,ติโรกัสสมิงเตพุมาตตโยนิกาอัญเจกตะวุกการาสังสันต์นาภาวาภาเวยาตังเยปฏิธานามมอรุโมทันตุเตสยงังเยจีมัง,งานาบประชานันติเทวาเต้ังนิเวทย,ยุงมายาตินนนะปุญญาณ์นักรโมทนาเฮตุนะสา,สา,าสเพสัตตาสัทธาหุอโตเวลาสุขาชีวินโน เขมาปฏิทจากปรปปวนตุเปสซาซาชิธังบางสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงพิ่มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาลและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าเห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ สัตว์เราได้ทราบก่้สุบุญของข้าพเจ้าแล้วข้อสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาเองเถิดข้อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบก่้สุบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายพึ่แจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้ไว้แล้วข้อสัตว์ตั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกเกษมเถิดข้อคว,วามวังอดีข้อสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียนและในส่งให้การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จนกเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้อนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ขา้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอวเทพเวทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาบมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอุยพร์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพอดีพินาศโดยมติสิรสมเดจพญญาสังวรวัดบอลวิทนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3ส,สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตและวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ขอจงเปลี่ยวนวัตนุภาพแห่งพระประิษและคำมงคลในประกาต่างต่างขอจงเสริญศักดิ์สิทธิ์ทุะการเทือนสาธุบุคคลของข้าเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาขอ้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มรรบูชาสังฆบูชาขอพลบุรนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสตาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่าน ตลอดจนบุคคลในครอบครัวข้าพเจ้าและทีมแอดมินที่ดูแลการสวดมนต์ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจริญยิต,ตวพิพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะพระเทินขออมตาวุ่กับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน